สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะพานักเรียนนะครับเฉลยแบบฝึกหัดนะครับ หน้า224นะครับหน้า224นะหนังสือสสวทนะครับ หนังสือสสวทม.3 เล่ม2นะครับ เปิดได้นะครับ เปิดตามได้ แบบฝึกหัด 5.2 กไก่ 5.2 กไก่ นะวันนี้จะพาเฉลย 6 ข้อย่อยของข้อ 1 ใหญ่นะครับ ข้อ 1 ใหญ่มี 6 ข้อย่อย นะ เดี๋ยวขอลอกโจทย์ข้อ 1 ก่อน ไซน์30 องศา ลบคอส60 องศานะครับ มี 6 ข้อย่อยนะครับ ก็ ไม่ยากไม่ง่ายนะครับ มาฝึกทำพร้อมกัน นะครับ ข้อที่ 1 นะครับ ข้อที่ 1 ไซน์30 องศา ลบคอส60 องศานะครับ วิธีทำนะครับ เรื่องนี้เป็นการนะครับใช้มุมพื้นฐานที่ เราพิสูจน์ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับนำค่ามาแทนนะครับ แล้วก็ บวกลบคูณหารกันธรรมดานะครับ ไม่ยากนะ ไซน์30 องศาของเรามีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน2ลบด้วย คอส60 องศานะครับ คอส60 องศานะครับ มีค่าเท่ากับนะครับเศษ1ส่วน2นะครับ ก็ลบเลขกันธรรมดานะครับ การบวกลบเลขนะครับ ที่เป็นเศษส่วนนะ ต้องดูที่ตัวส่วนเป็นหลักนะครับ ส่วนเท่ากันแล้วนำเศษมาลบกันเลย นะครับ ข้อนี้ก็จะเท่ากับ1ลบ1ทั้งหมดส่วน2นะครับ ก็จะเป็น0ส่วน2ก็จะเท่ากับ0นั่นเอง เป็นยังไงบ้างข้อ 1 ง่ายไหมครับ ข้อ 1 ง่ายมากนะครับ เดี๋ยวขวามือเดี๋ยวผมเขียนตารางดีกว่า เดี๋ยวเราจำตารางไม่ได้ เดี๋ยวจำตารางไม่ได้นะครับ แป๊บหนึ่ง เผื่อนักเรียนจำไม่ได้ว่าค่า มุม 30 45 60 เท่ากับเท่าไหร่นะ บางคนก็จำได้ก็ไม่จำเป็นต้อง เขียนใหม่นะครับ นี่นะ เขียนมาก่อนนะครับ อันนี้จำไว้ดีๆ จำไว้ดีๆ ที่ให้จำก็เพราะว่า เขาให้เอาค่านะครับประจำมุม นั้นๆนะครับฟังก์ชันนั้นๆมาแทน ในโจทย์นะครับข้อที่2ผมเขียนข้างล่างนะครับ ไซน์60 องศา บวกกับคอส30 องศา นะครับ เราก็มาดู ไซน์60 องศาของเรานะนี่ไซน์นะ60 องศาอยู่นี่ เราก็ดูคอลัมน์ของไซน์ก็เท่ากับรูท3ส่วน2เราก็เอา มาแทนค่าลงไป รูท3ส่วน2บวก คอส30 องศา นะคอสอยู่นี่นะครับ30 องศาอยู่นี่ นะคอสก็มาดูตรงนี้ คอสก็คือรูท3ส่วน2เหมือนกัน เมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับการบวกเศษส่วน ดูที่ตัวส่วนเป็นหลักนะครับ ว่ามันเท่ากันหรือยัง ถ้ายังไม่เท่าเราก็ต้องทำให้มันเท่านะครับ ถ้าไม่เท่าทำให้มันเท่าถ้าเท่าแล้วนะครับ ให้นำเศษมาบวกกันเลยนะครับ ก็จะเป็นรูท3บวกรูท3ทั้งหมดส่วน2นะครับ รูท3ตัวเนี้ย นะ ผมให้เป็นสี่เหลี่ยม นะแสดงว่ามีสี่เหลี่ยมบวกสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับจะได้2สี่เหลี่ยม แสดงว่าจะได้2สี่เหลี่ยม ทั้งหมดส่วน2นะครับ2ก็จะตัด2ข้อนี้ก็จะตอบรูท3นะครับเรียบร้อยข้อ2ง่ายมากนะครับ เป็นยังไงกันบ้าง2ข้อแล้วนะครับมีแบบฝึกหัดทั้งหมด6ข้อ นะ พอทำได้กันไหม พอทำได้กันไหมครับ ถ้าทำได้ก็หัดทำเองนะ เพราะว่า คณิตศาสตร์ต้องหัดฝึกทำเอง เดี๋ยวผมขอแบ่งอันนี้ก่อน ต้องหัดฝึกทำเองนะครับ เดี๋ยวยกโจทย์ข้อที่3มาก่อนนะครับ ฝึกทำบ่อยๆนะครับ เราจะได้ แม่นนะแม่นคำนวณแม่นนะ แล้วก็ไม่กลัววิชาคณิตด้วย รูท3 คอส30บวกด้วยรูท2 คอส45องศา บวกรูท2ไซน์45องศานะครับ เขียนโจทย์ไว้ก่อน ข้อที่3มาดูนะครับ มาดูข้อที่3แทน45องศานะครับ เราก็ไปดูในคอลัมน์ของแทนนะ นี่แทน45นะครับแทนก็คือ1นะครับ1ลบ ถ้าเราเจออย่างนี้นะครับถ้าเราเจออย่างนี้นะครับมันเป็นฟังก์ชันไซน์ของมุมนั้นนะครับทั้งหมดยกกำลังสองนะ เราไปเอาค่าของไซน์60องศามาก่อน ไซน์60องศามีค่าเท่ากับรูท3ส่วน2นะครับ ทั้งหมด ยกกำลังสองอย่างนี้นะ แล้วทีนี้เราค่อยใช้คุณสมบัติ เลขยกกำลัง a ส่วน b ยกกำลัง n นะครับ จะเท่ากับ a กำลัง n ส่วน b กำลัง n เหมือนกับเราตบเลขยกกำลังเข้าไปทั้งเศษและส่วน นะครับ ข้อนี้ก็จะได้นะครับ1ลบ รูท3กำลัง2ส่วน2กำลัง2 1ลบอะไรครับรูท3กำลัง2นะครับรูท3กำลัง2ก็คือรูท3คูณรูท3เท่ากับรูท9รูท9ก็คือ3นะครับ ก็จะเป็น3ส่วน2กำลัง2เป็น4นะครับ ข้อนี้เป็นปัญหาแล้วนะครับ เป็นปัญหาก็คือ ส่วนเขาไม่เท่ากัน นะครับ แป๊บหนึ่ง ส่วนเขาไม่เท่ากันนะครับ 1นี้ส่วน1นะครับ กรณีส่วนไม่เท่ากันนะครับเราอยู่ม.3 แล้ว ให้เราคูณไขว้เอานะครับ หรือทำให้ส่วนเท่ากันโดยการหาครนก็ได้นะ ส่วนเป็น1กับเป็น4ครน1กับ4ก็คือ4ใช่ไหมครับ ฉะนั้น เราก็ นำ4มาคูณทั้งเศษและส่วน ก็ได้อย่างนี้ก็ได้นะครับ ไม่ผิดนะ1คูณ4ก็ได้4ส่วน4ลบ3ส่วน4นะครับ พอส่วนเขาเท่ากันนะครับพอส่วนเขาเท่ากันแล้วนะ ขอยกขึ้นมาข้างบนนะ4ส่วน4ลบ3ส่วน4นี่ส่วนเท่ากันนะครับให้นำเศษลบกัน4ลบ3ก็ได้1ก็ส่วน4ข้อนี้ก็ตอบเศษ1ส่วน4นะครับ ง่ายมากนะครับก็คำนวณบวกเล็บนะ บวกลบคูณหารกันธรรมดา นะครับ แต่เป็นเลขเศษส่วนเท่านั้นนะ ทีนี้มาดูข้อที่4นะครับข้อที่4โอ้มีรากที่3เอ้ยไม่ใช่มีรากที่2ของ3มาคูณด้วยนี่คูณรากที่2มาคูณอยู่ข้างหน้านะครับ เราก็ค่อยๆทำนะครับเราแทนค่า เข้าไปคอส30องศาเรามาดูในตารางนะครับ คอสคือ รูท3ส่วน2บวกรูท2คอส45คอส45นะครับเราจะเอาตัวนี้ หรือตัวนี้ก็ได้นะเราเลือกเอาตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ผมเอารูท2ส่วน2นะเพราะว่าไม่อยากให้ส่วนมันติดรูทนะครับ แทนเข้าไป รูท2ส่วน2บวกรูท2คูณ ไซน์45ไซน์45ผมก็เอารูท2ส่วน2นะครับ คูณกันธรรมดานะ ใช้สมบัติการแจกแจงคูณเข้าไปนะครับนี่คูณเข้าไป รูท3คูณรูท3นะครับก็จะได้รูท9ส่วน2บวกรูท2คูณรูท2ก็คือรูท4ส่วน2นะครับบวกรูท2คูณรูท2ก็คือรูท4ส่วน2นี่ง่ายมากนะครับ รูท9ก็คือ3นะครับ รากที่2ของ9ก็คือ3นะครับ ส่วน2บวก รากที่2ของ4ก็คือ2ส่วน2บวก อันนี้เหมือนกันก็คือ2ส่วน2นะครับ เราสังเกตเห็นว่านะครับ เราสังเกตเห็นว่า ส่วนมันเท่ากันหมดหรือยัง เท่าหรือยังครับ เท่าแล้วนะครับ เรานำเศษมาบวกกันเลย3บวก2บวก2ทั้งหมดส่วน2นะครับ นะ ก็จะได้7ส่วน2นะครับ ตอบข้อนี้ เรียบร้อย ยากไหมครับ ไม่ยากนะครับ ใกล้ถึงฝั่งฝันนะครับ เหลืออีก2ข้อนะครับ โอ้โห ยกกำลัง2มานะครับ เพียบเลย เดี๋ยวผม ขอเปลี่ยนหน้าใหม่นะครับ เปลี่ยนมาหน้านี้นะ โจทย์ไม่มาล่ะ เดี๋ยวคัดลอกโจทย์มาก่อน เอา ผมคัดลอกโจทย์มาก่อนนะครับ เอ้าทำไมไม่มา แป๊บหนึ่งนะครับ มา เอา ทำไมไม่มามาแล้วมาแล้วมาแล้ว เหลืออยู่2ข้อนะครับ เหลืออยู่2ข้อคือข้อ5กับข้อ6เดี๋ยวผมลอกโจทย์ข้อที่5กับข้อที่6ก่อนแบ่งครึ่งนะ แบ่งครึ่งคนละฝั่ง ไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบค่อยๆทำ ข้อที่ 5 โจทย์เขาบอกว่า 1 หารด้วย cos 30 องศาทั้งหมดยกกำลัง2นะครับ ลบด้วย tan 30 องศาทั้งหมดกำลัง2นะ ข้อที่ 6 นะครับ ฟังก์ชัน tan ของมุม 60 องศานั้นยกกำลัง2นะครับ และไปบวกด้วย cos 60 องศา ส่วน root 3บวกด้วย sin 45 องศา หารด้วย root 2นะครับ เราทำข้อที่ 5 ก่อนนะครับ ข้อที่ 5 นะครับ 1 ส่วน cos 30 องศา30 องศา cos ของเขามีค่าเท่ากับ root 3ส่วน2ทั้งหมดยกกำลัง2นะครับ ลบด้วย tan 30 องศา tan 30 องศาคือเศษ1ส่วน root 3นะครับ ทั้งหมดยกกำลัง2ตัวไหนที่มีกำลัง2เช่นนี้นะครับใช้คุณสมบัติ เลขยกกำลังให้เรียบร้อยนะครับ a ส่วน b ทั้งหมดยกกำลัง n นะครับจะเท่ากับ a ยกกำลัง n ส่วน b ยกกำลัง n นะครับ ก็จะได้ 1 ส่วน root 3ยกกำลัง2ส่วน 2 ยกกำลัง2นะครับ ลบด้วย 1กำลัง2ส่วน root 3ยกกำลัง2นะครับ ตัวนี้นะครับ1ส่วนนะครับ root 3กำลัง2ก็คือ root 9ก็คือ3ส่วน4นะครับ ลบ1กำลัง2ก็คือ1นะครับเมื่อกี้ root 3กำลัง2คือ3นะครับ ก็จะได้ เช่นนี้ออกมานะครับ ทีนี้ตัวนี้มันเป็นการหารเศษส่วนซ้อนอยู่นะครับให้เราเปลี่ยนหาร เป็นคูณ นะครับกับเศษเป็นส่วนนะครับนี่ กับเศษเป็นส่วน นะ เศษเป็น3ก็จะกลายเป็นส่วน3นะครับส่วนเป็น4ก็จะกลายเป็นเศษนะครับ ลบด้วยเศษ1ส่วน3นะ1คูณ4ได้4นะครับส่วน3ลบ1ส่วน3สังเกตว่าส่วนเท่ากันแล้วนะครับ3กับ3เท่ากัน เราจับเศษลบกันนะครับ4ลบ1ก็จะได้3ส่วน3นะครับ3ส่วน3ตัดกันนะครับก็จะตอบ เท่ากับ1นะครับข้อนี้ โอ้โหทำตั้งนานตอบ1นะครับ เรียบร้อยนะ ง่ายมากๆนะครับง่ายมากๆและอีกข้อหนึ่งนะครับและอีกข้อหนึ่งอย่าเพิ่งท้อนะครับ อย่าเพิ่งท้อนะ เรามาดูแทน60ก่อนนะนี่แทน60เท่ากับเท่าไหร่ ผมจำได้อยู่นะเดี๋ยวบอกนักเรียนมาดู บอกนักเรียนมาดู แทน60มีค่าเท่ากับรูท3นะครับแทน60รูท3 cos 4 cos 60 sin 45 cos 60 1ส่วน2 sin 45รูท2ส่วน2เอา นำเข้ามาแทนนะครับ แทน60องศามีค่าเท่ากับรูท3ทั้งหมดยกกำลัง2บวก cos 60องศานะครับ เศษ1ส่วน2นะครับส่วนด้วยรูท3ส่วนมันซ้อนกันเยอะเนาะข้อนี้เนาะ ไซน์45นะครับรูท2ส่วน2ส่วนด้วยรูท2นะครับ นี่ นำเข้ามาแทนนะครับรูท3ยกกำลัง2นะครับก็คือรูท9นะครับบวก เศษ1ส่วน2นะครับรูท3ตัวนี้มีส่วนเป็น1นะครับ เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนให้เรียบร้อยนะครับ รูท2ตัวนี้ก็มีส่วนเป็น1เช่นกันนะครับ เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนให้เรียบร้อยนะครับ ตัวไหนตัดได้ก็ตัดนะครับอย่างเช่นรูท2ตัดรูท2นะ รูท9ก็คือ3นะครับบวก1คูณ1ก็ได้1ส่วน2รูท3นะครับ บวก1ส่วน2นั่นเอง ทีนี้ตัวไหนมันบวกกันได้นะครับ เอาตัวนี้ก่อนนะ เอา2ตัวนี้ก่อน นะ3มีส่วนเป็น1ส่วนมันยังไม่เท่านะครับทำส่วนให้เท่ากัน3ส่วน1คูณ2ทั้งเศษและส่วน บวก2แป๊บหนึ่ง เขียนผิดนะครับ บวกเศษ1ส่วน2รูท3บวก1ส่วน2 3คูณ2ก็เป็น6ส่วน2บวก1ส่วน2รูท3บวกเศษ1ส่วน2ตัวนี้กับตัวนี้มันส่วนเท่ากันนะครับ เอาเศษมาบวกกันนะครับ6บวก1ได้7ส่วน2บวกด้วย1ส่วน2รูท3 เรามาดูตัวนี้นะครับ เรามาดูตัวนี้ส่วนมันติดรูทนะครับ ติดรูท3เราไม่อยากให้มันติดรูทนะครับ เรานำรูท3คูณทั้งเศษและส่วน นะครับ ก็จะได้1คูณรูท3ได้รูท3นะครับ2คูณรูท3คูณรูท3ก็จะได้2รูท9นะครับ ก็คือ2คูณ3นะ ก็จะกลายเป็น7ส่วน2บวกด้วย รูท3ส่วน6นะครับ ส่วนยังไม่เท่ากันนะครับ2กับ6ยังไม่เท่ากัน เราต้องทำส่วนให้เท่ากัน7ส่วน2ทำให้ส่วนเป็น6ก็คูณ3ทั้งเศษและส่วน บวกด้วย รูท3ส่วน6 7คูณ3ได้21ส่วน6บวกรูท3ส่วน6นะครับ พอส่วนเท่ากันนะครับ ก็เอาเศษบวกกันนะ ข้อนี้ก็จะตอบ21บวกรูท3ทั้งหมดส่วน6เรียบร้อยนะครับ ตอบนะครับข้อนี้ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เฉลยมาทั้งหมดนะครับ6ข้อนะครับในแบบฝึกหัดที่ 5.2 กไก่นะครับหน้า224ข้อ1ใหญ่นะครับข้อ1ใหญ่นะมี6ข้อย่อยนะครับ ใครที่ทำไม่ทันนะครับ ก็มาดูคลิปนี้ก็ได้ นะครับ ในการทำแบบฝึกหัดนะครับ วันนี้ผมเฉลยให้เรียบร้อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ใครไม่เข้าใจขั้นตอนไหนนะครับฟังก์ชันไหนที่ผมแทนค่าเข้าไป นะครับบวกลบคูณหารที่ ตามยังไม่ทันนะครับก็สามารถคอมเมนต์นะครับพูดคุยนะครับสอบถามได้นะ แล้วก็มาติดตามนะครับ EP ต่อไปก็คือ EP ที่ผมจะไปเฉลยในหน้านี้แหละแต่ว่าเป็นข้อถัดๆไปนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามนะครับคลิปนี้นะครับ EP นี้ลาท่านนักเรียนทุกท่านนะครับที่เข้ามาทำการบ้านนะครับ ไปก่อนนะครับฝึกทำบ่อยๆนะครับคณิตศาสตร์เป็นเรื่องที่ไม่ยากนะครับ ขอแค่เรานะครับ ทำบ่อยๆนะครับมันก็จะ เก่งเองแล้วก็แม่นเองนะครับ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ